สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จิ๊บจะพามาทำความรู้จักกับ เจ้าเมล็ดที่อยู่ในถุงนี้นะคะ เขาคือถั่วพร้าค่ะทุกคนมีใครเคยรู้จักแล้วหรือยังคะถั่วพร้านะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักนะคะ ถั่วพร้าเขามีประโยชน์มากเลยนะคะ เขาช่วยปรับปรุงบำรุงดิน ช่วยเพิ่มธาตุไนโตรเจนให้กับดินนะคะ เขาเปรียบเสมือนพืชตระกูลถั่วนั่นเองนะคะ ตรงไหนบริเวณไหนที่ดินไม่ดีนะคะ เราสามารถใช้ถั่วพร้านี้ปรับปรุงบำรุงดินได้ค่ะ ซองนี้เมล็ดถั่วพร้าซองนี้นะคะ จิ๊ดได้รับอภินันทนาการมาจากพี่นิวค่ะ พี่นิวบ่าวนิวคนโก้ช่องเกษตรอีสานยุคใหม่นะคะ ช่องพี่เขาเนี่ยจิ๊ดชอบมากเลยนะคะ จิ๊ดจะดูแทบจะทุกคลิปเลยนะคะ ถ้าจิ๊ดมีเวลานะ เพราะว่าได้ความรู้ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ๆเนี่ยก็แนะนำว่าอยากให้ติดตามช่องพี่เขาไว้นะคะ พี่นิวช่องเกษตรอีสานยุคใหม่นะคะ จะบอกว่าได้ความรู้มากๆเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องเกษตรนะก็ต้องขอขอบคุณพี่นิวมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จิ๊จะมาหยอดเมล็ดถั่วพร้านะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้หยอดหมดนี่นะ เพราะว่า จิ๊ก็จะเก็บเอาไว้ใช้กับตรงไร่อ้อยนะคะ ตอนนี้เขาตัดไร่อ้อยออกแล้วนะ เดี๋ยวจิ๊พาไปดูค่ะทุกคนตรงนี้ก็คือบริเวณ
นี่ค่ะ
ที่ดินของจีนนะคะ ที่นาของจีนนะ ตอนนี้เขาตัดไร่อ้อยออกแล้วนะ ทีนี้ก็จะ จีก็ขอพื้นที่คืนแล้วนะคะ ทีนี้ในไร่อ้อยเนี่ยก็มีแต่สารเคมีเนาะ แล้วก็ที่ดินตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่โคกนะคะ ที่ดอนเนาะ ซึ่งแร่ธาตุสารอาหารก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะ แล้วยังมาเจอสารเคมีจากไร่อ้อยอีกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจิ๊จะปลูกต้นไม้อะไรเนี่ย เดี๋ยวจิ๊ก็กะว่าจะเอาถั่วพร้านี่ละค่ะ ปรับปรุงบำรุงดินเสียก่อนนะคะ ทุกคน จิ๊จะเอาเมล็ดถั่วพร้านี่ละค่ะมาหยอดหยอดไว้ตรงที่ บริเวณที่จิ๊ต้องการไปก่อนนะคะ เพียงแค่หยอดหยอดไว้เป็น หลุมๆเท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้แบบว่าหว่านเป็นไร่เป็นอะไรนะคะ ก็ตรงนี้มันก็ใกล้สปริงเกอร์ค่ะ จิ๊ก็จะไปหยอดตรงแถวๆใกล้ๆสปริงเกอร์เนาะจะได้ไม่ต้องรดน้ำยากนะคะ ทุกคน เพราะว่า รดน้ำทีก็แบบว่า เหนื่อยเหมือนกันค่ะ ขาก็เจ็บๆอยู่ เดี๋ยวจิ๊จะขออธิบายไปด้วยเลยนะคะว่าถั่วพร้าเนี่ยเขามีประโยชน์สำหรับใช้ในการปรับปรุงบำรุงดินนะคะ ปลูกพืชเป็นไร่นะ จะปรับปรุงบำรุงดินเป็นไร่นะคะ ถ้ามีเมล็ดพันธุ์เยอะนะ ทุกคนเพื่อนๆก็ หว่านเป็นไร่เลยนะคะ แล้วก็ พอถั่วพร้างอกขึ้นมาอายุได้ประมาณ 2 เดือนนะคะ เขาก็จะออกดอกพอดีนะคะ พอเขาเริ่มออกดอกนั่นแหละค่ะ ให้เราไถกลบช่วงนั้นเลยนะคะ ไถกลบเลย เหมือนกับการปลูกปอเทืองนั่นเองนะคะ เขาจะคล้ายๆกันนะทุกคน เขาจะให้ไนโตรเจนที่สูงมากเลยนะคะ แต่สำหรับของจีนะคะไม่ได้ปลูกเป็นไร่อะไรเนาะจีก็มีพื้นที่น้อยนะคะ ส่วนไร่อ้อยที่เขา <laughs> ตัดอ้อยออกไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีตังมาขุดสระขุดอะไรหรอกเนาะว่าจะขุดคลองไส้ไก่อยู่ก็ปล่อยไปก่อนนะคะ ทีนี้จีก็จะหยอดถั่วพร้าไว้อย่างเงี้ยแหละค่ะ หยอดเอาไว้ให้เขาปรับปรุงบำรุงดินของเราเนาะเพราะดินของเรามันไม่ดีนะคะ มันเป็นดินที่โคกที่นาที่ดอนนะเนาะที่โคกที่ดอนนะเนาะมันเป็นดินเหนียวแข็งๆแน่นๆนะคะ ตรงไหนบริเวณไหนที่จี๊ดอยากจะปรับปรุงบำรุงดินเนี่ยจี๊ดก็จะ มาหยอดเอาไว้อย่างนี้นะคะ มาหยอดเอาไว้แบบนี้นะ ซึ่งเจ้าตัวถั่วพร้าเองเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงเกษตรนะคะ ทุกคน เขาสนับสนุนให้เกษตรกรนั้นปลูกถั่วพร้าพอๆกับปอเทืองเลยนะคะ แล้วถามว่าเจ้าถั่วพร้านี่หน้าตาเป็นยังไง เขาก็จะเป็นฝักใหญ่ๆหน่อยนะคะ ทุกคนแล้วเขากินได้ไหมกินได้นะคะ เขากินได้นะ แต่ว่า ให้กินตอน ที่เขาเป็นฝักยังอ่อนๆอยู่นะคะ ตอนที่ยังไม่มีเมล็ดนะ แล้วเขาก็บอกว่าไม่ควรกินเมล็ดนะคะ ห้ามกินเมล็ดถั่วพร้านะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมอาจจะเป็นเพราะว่ามีรสเบื่อเมาหรือเปล่าจิ๊ดก็ยังไม่รู้ข้อมูลที่ชัดเจนนะคะ แต่เขาเขียนระบุเอาไว้นะคะว่าห้ามรับประทานเมล็ดถั่วพร้าค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเขาเป็นฝักอ่อนๆเนี่ยก็คือเราเก็บมาแล้วก็เอามาซุปเหมือนถั่วแปบได้นะคะ ทุกคนถั่วแปบก็คือจะเอามาต้มแล้วก็ซุปเนาะทุกคน คนอีสานอันนี้จะรู้ดีนะคะ ก็กินได้เหมือนกันค่ะ เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ สิ่งดีๆที่จินนำมาแชร์กันในวันนี้นะคะ จะเก็บถั่วพร้าที่เหลือนี้เอาไว้นะคะ เอาไว้ใช้กับ ไร่อ้อยนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่นิวอีกครั้งนะคะ พี่นิวจากช่องเกษตรอีสานยุคใหม่นะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ